ไม่ได้แล้วนี้ติดขา
พอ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 เดี๋ยวก่อน
ติดตรงไหนเนี่ย
ติดขาเดี๋ยวยกชูนะดันนะยกชูดันนะ
ติดตรงนี้ ต้องจะชูนะหนึ่ง
เอา
โอเคนะครับโจ๊ะเลย
เดี๋ยว ผูกก่อนดีกว่า
โต๊ะสนามครับผู้กอง
ไปไหนไม่ได้แน่น
นี่แหละ
ลุ
เบิ้มเอาเชือกลง
ง
นี่แหละน้ำหนักมันกดลงฝาท้าย
เขาเรียกว่าโต๊ะสนามใช่ไหมหรืออะไร
ใช่โต๊ะใช่ใหญ่มาก
พี่อย่างชัดเจนเลย
โต๊ะ
เดี๋ยว
ไอ้
สนาม
ยาง
ที่วางไปแบบเมื่อกี้มันยังไม่กดเลย
มันห้อยใช่ไหม
นี่ยางใครยาง
เฮ้ยเนี่ยตัวกดเลยนะเห็นไหมน่ะ
ทัน
ได้แขนข้างก็ใส่นี้
พี่เอาไปเอาเทิร์นปุ๊บน้ำหนักก็ลงมาเนี่ย
เดี๋ยวยางใส่
เอายางใส่เนี่ยเอาช่วยตรงกลางนี่นะ
เดี๋ยวก็รู้แล้ว
อ่ะ
ยาว3 เมตรนะครับ
นี่ตัวฝาท้ายเลยเนี่ยมันกดฝาท้ายเลยเนี่ย
หน้ากว้างเมตร 10 3 เมตร3 เมตร 10หน้ากว้าง
มันกำลังทับอยู่
เอาละยก
เมต ร 10บวกนะครับตัวนี้นะครับ
เส้น
แค่
พอแล้ว
เป็นตัวพิเศษเลย
เดียวพอแค่เดียวพอแล้ว
เบิ้มไปช่วยขยก
ตัวใหญ่นะครับโต๊ะสนามโต๊ะใหญ่นะครับ ของลูกค้านะครับของท่าน
โอเค
น่ามา
แค่นี้พอแล้วไม่เกี่ยว
จาก
ได้ไหม
อันนี้
นี่ได้
อยุธยานะครับวันนี้จัดส่งอยุธยานะครับกับทีมงานขนส่ง
ไม่ได้ซื้อลงยังไม่อยู่ เอาเส้นใหญ่เอา
ต้องแจ้งก่อนนะครับผม
เส้นใหญ่ไปหลังเอาเส้นเล็กกินข้าวไป
ถ้าส่งในลักษณะแบบนี้นะครับไปถึงบ้านลูกค้าลูกค้าก็ต้องช่วยนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ
ความ
ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับผม คือทางขนส่งเราไป2 คนอย่างนี้นะครับหรือบางทีเนี่ยบางจังหวะอาจจะไปคนเดียวหรือว่าคนเดียวหรือว่า2 คนนะครับผม
เดี๋ยวหายางก่อนลองให้ยกขึ้น
มันยกกันไม่ไหวนะครับต้องมีคนทางบ้านนะครับหาคนทางบ้านเกณฑ์คนมาช่วยด้วยนะครับผม
แล้วแต่เส้นครับ
เนี่ยรบกวนด้วยเพราะว่าโต๊ะไม้นะครับโต๊ะไม้จริง ไม่ใช่โต๊ะเฟอร์นิเจอร์แบบบางๆใช่ไหม อย่างนี้เราเล่นไม้จริงมันยกยากครับ
6 คนยังยกไม่อยากขึ้น
<laughs> นี่นะครับของจริง
มัดก่อนไหม
เป็นไงครับผู้กองเนี่ยมานั่งนะครับ เนี่ยโจ๊ะเลย
โอ้เรื่องเลย
ใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก เอาอะไรเยอะคนผ่ามาอีกแล้ว วันนี้คึกคักมากครับวันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ยผู้กองวันที่เท่าไหร่
30
วันที่30นะครับสิ้นเดือนแล้ว วันนี้ทีมงานผ่าไม้นะครับช่างเพชร มาแล้ว ผ่าไม้จามจุรีกัน
มาโดยไม่ได้นัด
ท่านไหนสนใจรีบทักครับก่อนจะเข้าปีใหม่นะครับซื้อเป็นของฝากคน ทางบ้านนะครับให้พ่อให้แม่ให้ ญาติพี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมโต๊ะเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนั่งทีไรก็คิดถึงคนซื้อให้ทุกทีนี่อย่างเงี้ยเป็นของขวัญนะครับ จะได้นึกถึงกันตลอดว่าโต๊ะคนนี้ซื้อให้นี่เป็นของขวัญที่ดีเลยสำหรับคนที่
ควรเลย
คนแก่เขานั่งไม่ได้เขามีโต๊ะอย่างนี้นั่งนะครับจะนั่งสบาย
สบายเลย
นั่งสบายนะครับทานข้าวทานอะไรก็สะดวกนะครับ แขกมาเยี่ยมนะครับก็ได้นั่งสบายๆนะครับผมแล้วงานไม้ในยุคนี้ในสมัยนี้นะครับต้องเล่นงานไม้จริงนะครับผม
เอาก็ไม่เอาขึ้นก่อนมัดก่อนอะไร
ผมมัดล่างอะไรอะไร
ยึดล่างก่อน
แล้วไม่ใช่เช็คนี่มันจะซื้อทวนกันนะ
ใช่เป็นร้อย
เป็นไงลุงทันสบายสบายเนาะอย่างนี้เนาะโจ้เลย
ไปโอ้สองตัวเม็ด
ไหนบอกจะซื้อเชือกผ้าไม่ซื้อ
2 ตัวเม็ดกว่า
เออ เชือกลุงทันอยู่ในรถดีกว่า
โอ้โห
2 ตัวเมตรกว่าเลย
ใช่ไหม 2 ตัวเมตรกว่านะครับนะ
ใช่ใช่
เฉพาะม้านั่งนะ เฉพาะม้านั่งนะครับ
มันเป็นรอย
แล้วทีนี้มาในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน
ถ่ายเลยเนี่ย
เพราะว่ามันยาวเกินไป เดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยวว่าลุงป้าน้าอาขี้เกียจดู แล้วมาถ่ายเป็นคลิปใหม่ไปนะครับ เนี่ย ของมาแล้วนะครับ ของมา ทำเสร็จเรียบร้อย คร่าวๆ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวมารีวิวนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว ความกว้างกันนะครับ แล้วก็เปิดราคากันนะครับผม เนี่ย โจ๊ะเลยนะ ตัวนี้สวยครับ สไตล์ญี่ปุ่น นี่นะครับผม เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับลุงทัน โอเค